ขยับกันไปต่อที่อำเภอเสิงสางนะคะ ชาวบ้านได้มีการรวมตัวกันจัดงานมาลองแคมป์รับลมหนาวท้ายเขื่อนลำปลายมาศค่ะ เมื่อช่วงเย็นวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนที่ผ่านมาค่ะ ที่บริเวณใต้สันเขื่อนลำปลายมาศ อำเภอเสิงสางจังหวัดนครราชสีมา ทางกลุ่มผู้รักเสียงเพลงและการท่องเที่ยวบ้านเกิดอำเภอเสิงสาง ได้ร่วมกันจัดงานมาลองแคมป์เปิดให้นักท่องเที่ยวที่ชื่นชอบในการสัมผัสกับธรรมชาติ ได้มาพบปะสังสรรค์ดื่มด่ำสภาพท่ามกลางสภาพอากาศที่เย็นสบาย โดยบริเวณนี้นักท่องเที่ยวสามารถมาชมความสวยงามของผืนน้ำผืนน้ำภายในเขื่อนลำปลายมาศที่รายล้อมไปด้วยผืนป่าอุทยานแห่งชาติทับลาน แล้วก็มาชมวิวพระอาทิตย์ตกในยามค่ำคืนค่ะ พร้อมกับรับฟังเสียงดนตรีที่ส่วนใหญ่นั้นก็จะเป็นนักร้องนักดนตรีในพื้นที่โคราชที่มาเพิ่มเติมบรรยากาศให้มีชีวิตชีวามากยิ่งขึ้น โดยพบว่ามีคนเข้าร่วมงานในคืนนั้นมากกว่า สามพัน คน หนึ่งในนั้นค่ะก็คือนายยุทธนาพงษ์พีรพัฒน์อายุ สามสิบเก้า ปี เป็นชาวอำเภอเสิงสาง ก็เล่าให้ฟังว่าเขาเนี่ยเป็นทีมงานที่ร่วมกันจัดกิจกรรมมาลองแคมป์ กิจกรรมนี้เริ่มต้นมาจากกลุ่มคนที่รักการท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติ กลุ่มคนที่ชอบกางเต็นท์แคมปิ้ง ฟังเพลงรับลมหนาว ได้มีการนัดรวมตัวกันตามสถานที่ต่างๆ แล้วก็มาพบปะทำกิจกรรมร่วมกัน ซึ่งก็เห็นว่าบริเวณสันเขื่อนลำปลายมาศแห่งนี้มีความสวยงาม และพื้นที่ก็เอื้ออำนวยที่จะกลายเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจ ต่อมาก็มีสมาชิกมารวมตัวกันที่นี่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จึงอยากที่จะประชาสัมพันธ์แล้วก็อยากที่จะให้ทุกท่านได้มาชมความสวยงามของอำเภอเสิงสาง ซึ่งเป็นบ้านเกิดของพวกเขาเหล่านี้ จึงรวมตัวกันจัดกิจกรรม โดยมีการประชาสัมพันธ์กันผ่านสื่อโซเชียลเป็นวงกว้างจนมาในปีนี้ถือว่าเป็นการจัดงานปีที่ห้าแล้ว ก็ได้รับการตอบรับเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ส่วนตัวมองว่าเป็นเรื่องที่ดีแล้วนะคะ เพราะว่านอกจากจะได้มีโอกาสพบปะกับกลุ่มคนที่ชื่นชอบในความเป็นธรรมชาติ แล้วก็การตั้งแคมป์ยังเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยวและประชาสัมพันธ์อำเภอเสิงสางอีกด้วยค่ะ ก็เลยอยากจะฝากประชาสัมพันธ์ไปถึงนักท่องเที่ยวทั่วไปนะคะ ถ้ามีโอกาสมาโคราชก็ลองแวะมาเที่ยวที่อำเภอเสิงสางกันได้ แล้วก็นำเอาเรื่องราวดีๆ สถานที่ดีๆแห่งนี้ช่วยไปประชาสัมพันธ์ให้คนอื่นได้ทราบว่าอำเภอเสิงสางก็มีจุดเด่นของตัวเองอยู่เหมือนกันค่ะ